เยอะน้ำหนักเยอะน้องน้ำหนักเยอะถึงเดี๋ยวปจังว่าเลี้ยวเอาไม่ทันแต่เดี๋ยวตีมันแข่งข้างลมนะไม่มีหลอกข้างไม่ฉับนะ มันไม่เหมือนหลอกข้างนู้นนะหลอกข้างเนียนมามันเป็นพลาสติก ถ้าหลอกข้างนู้นมันมันมันแข็งแรงกว่าของหลอดกันนวลที่คุณคุณใหญ่ซี่ไอ้ มันแข็งแข็งแรงกว่า
อย่าอย่าอย่าว่าติบอกว่านะ
ได้ที่บอกได้ พี่จะซีดับบอกว่าระวังขี้หมาด้วย เอาขึ้นเลยคนเก่งก็ปล่อยเอาขึ้นเลย อ่าแล้วไม่กินเลยเลย